ครับสวัสดีพี่น้องนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับใน เช้านี้ครับ พี่น้องครับ พี่น้องชอบการถูกตักเตือนไหมครับ ครับ เราอาจจะไม่ชอบเนาะ เราชอบอะไรครับ เราชอบคำชมใช่ไหมครับ แล้วก็เราชอบตักเตือนคนอื่นมากกว่าใช่ไหมครับ ครับ หากเราต้องการตักเตือนพี่น้องนะครับ อาจารย์สุทธิได้พูดไว้วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับบอกว่าเราต้องตักเตือนพี่น้องด้วยความจริง ความรัก และเจตนาที่ดีนะครับ ครับ และพี่น้องเคยรู้สึกถึงความขัดแย้งที่มีอยู่ภายในใจไหมครับ หรือความรู้สึกอิจฉาริษยาที่กัดกินจิตใจพี่น้อง พี่น้องเคยไหมครับ ครับ และพี่น้องรู้สึกอย่างไรครับเมื่อถูกตักเตือนหรือมีท่าทียังไงครับ ครับในวันนี้ เรามาดูเรื่องราวพี่กับน้องที่ทำเหมือนกันครับแต่ไม่เหมือนกันครับทำเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันยังไงครับ แต่เรามาดูพระคัมภีร์ในปฐมกาลบทที่4ครับ ข้อที่1ถึง16ครับเพื่อทำความเข้าใจถึง ต้นตอของความรู้สึกเหล่านี้นะครับและเรียนรู้ ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรตามน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ ครับปฐมกาลบทที่4ข้อ1ถึง16นะครับ เราจะอ่านไปด้วยกันนะครับ ฝ่ายชายนั้นสมสู่อยู่กับเอวาภรรยาของตน นางก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชื่อคาอิน นางจึงกล่าวว่าพระเจ้าทรงโปรดให้ฉันได้ผู้ชายคนหนึ่ง ต่อมานางให้กำเนิดน้องชายของเขาชื่ออาเบล อาเบลเป็นคนเลี้ยงแกะส่วนคาอินเป็นคนทำไร่ไถนา อยู่มาวันหนึ่งคาอินนำพืชผลที่เกิดจากไร่นามาถวายพระเจ้า ส่วนอาเบลก็นำแกะหัวปีจากฝูงและไขมัน มาถวายพระเจ้าทรงพอพระทัยอาเบลและเครื่องบูชาของเขา แต่คาอินกับเครื่องบูชาของเขานั้นพระองค์ไม่พอพระทัยคาอินก็โกรธแค้นนักหน้าบูดบึ้งอยู่ พระเจ้าจึงตรัสถามคาอินว่าเจ้าโกรธเคืองหน้าบูดบึ้งอยู่ทำไม เจ้า ทำดีเราก็พอใจรับเจ้าไม่ใช่หรือถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตูอยากตะครุบเจ้าเจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ ฝ่ายคาอินก็พูดชวน น้องชายของตนว่าเราไปนากันเถอะ เมื่ออยู่ที่นาด้วยกันคาอินก็ได้โถมเข้าฆ่าอาเบลน้องชายของตนเสีย พระเจ้าตรัสถามคาอินว่าอาเบลน้องชายของเจ้าอยู่ที่ไหนคาอินจึงทูลว่าข้าพระองค์ไม่ทราบข้าพระองค์หรือเป็นผู้ดูแลน้อง พระองค์ตรัสว่า เจ้าทำอะไรไปโลหิตของน้องเจ้าส่งเสียงร้องฟ้องขึ้นมาจากดิน บัดนี้เจ้าจะต้องถูกสาปจากแผ่นดิน ที่ได้อ้าปากรับโลหิตน้องจากมือเจ้า ต่อไปเมื่อเจ้าทำนาจะไม่เกิดผลมากเจ้าจะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลก ฝ่ายคาอินทูลพระเจ้าว่าโทษของข้าพระองค์หนักเหลือที่ข้าพระองค์จะทนได้ ดูเถิดวันนี้พระองค์ทรงขับไล่ข้าพระองค์ออกจากที่ดินพ้นจากพระพักตร์พระองค์ไป ข้าพระองค์จะต้องหลบหนีและพเนจรไปในโลกใครพบข้าพระองค์ก็จะฆ่าข้าพระองค์เสีย พระเจ้าตรัสแก่คาอินว่าไม่ได้ผู้ใดฆ่าคาอินจะมีโทษ7 เท่า และพระเจ้าทรงทำเครื่องหมายไว้ที่ตัวคาอิน เพื่อว่า จะไม่ได้ฆ่า คาอินออกไปพ้นพระพักตร์พระเจ้าไปอยู่ที่เมืองโนดทิศตะวันออกของเอเดนครับ พระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 4 ข้อที่1ถึง16ครับเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้านะครับและสะท้อนถึงธรรมชาติของบาป ที่มีในมนุษย์ตั้งแต่เริ่ม ยุคแรกนะครับเริ่มต้นนะครับเรื่องราวของคาอินและอาเบลไม่ได้เป็นเพียงบันทึกประวัติศาสตร์นะครับแต่ยังเป็นบทเรียน สำหรับชีวิตของเราในปัจจุบันด้วยนะครับ ครับเรื่องราวในบทนี้เริ่มต้นด้วยการให้กำเนิดบุตรชายสองคนของอาดัมและเอวาครับก็คือคาอินและผู้เป็นชาวนาและอาเบลผู้เป็นคนเลี้ยงแกะนะครับ ต่อมาทั้งสองก็ได้นำเครื่องบูชามาถวายแด่พระเจ้า ส่วน คาอินนำผลผลิตจากไร่นาของตนมาถวายนะครับส่วนอาเบล นำลูกแกะหัวปีที่ดีที่สุดครับจากฝูงมาถวายพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงพอพระทัย เครื่องบูชาของอาเบลนะครับแต่ไม่ทรงพอพระทัยเครื่องบูชาของคาอิน ทำไมคาอินถึงโกรธและไม่พอใจครับทำให้คาอินโกรธแล้วก็ไม่พอใจนะครับ พระเจ้าจึงตรัสเตือนคาอินว่าบาปกำลังซุ่มอยู่ที่ประตูและบาปกำลังจะครอบงำเขานะครับแต่เขาต้องเอาชนะมันให้ได้ ถึงกระนั้นนะครับ คาอินก็ยังคงมีจิตใจที่ริษยาอยู่ภายในใจนะครับแล้วก็ได้ฆ่าอาเบลน้องชายของตน ครับเมื่อพระเจ้าทรงถามคาอินถึงอาเบลคาอินกลับปฏิเสธ และพูดกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์เป็นผู้ดูแลน้องชายเหรอ พระเจ้าจึงตรัสสาปแช่งคาอินให้เป็นผู้เร่ร่อนและหลบหนีจากแผ่นดินนะครับ แล้วก็แผ่นดินจะไม่ให้ผลผลิตเขานะครับแล้วเขาก็ออกไปพ้นจากพระพักตร์พระเจ้าไปอยู่ที่เมืองโน่นนะครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างแรกในพระคัมภีร์เกี่ยวกับการ ถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้านะครับ ซึ่งต่อมากลายเป็นข้อปฏิบัติในอิสราเอลโบราณครับในเวลีนิติบทที่1ถึงบทที่7นะครับ และยังแสดงให้เห็นถึงความสำคัญเจตนาและความเชื่อในการถวายบูชานะครับไม่เพียงแค่ วัตถุสิ่งของเท่านั้นนะครับ ครับเราจะใช้เวลานี้สักครู่ครับอธิษฐาน กับพระเจ้านะครับ สาธุการแด่พระเจ้าบิดาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำเราชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าที่เราจะเรียนรู้ถึง ความรักของพระองค์ ผ่านบทเรียนนี้พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราทุกคนพระเจ้าที่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่เราจะเชื่อฟังพระองค์มากขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ด้วยเราขอสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ร่วมกัน สรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ ชื่อหัวข้อใน เช้านี้คือ บาปที่ซ่อนเร้นครับผลลัพธ์ที่น่ากลัว ครับอยู่ในปฐมกาลบทที่4ข้อ1ถึง16นะครับ ผมแบ่งออกได้3หัวข้อนะครับดังนี้นะครับหัวข้อที่1คือ การถวายเครื่องบูชาที่แตกต่างในข้อ1ถึงข้อ5นะครับ พระคัมภีร์ก็เริ่มต้นด้วยการแนะนำบุตรชายคนแรกของอาดัมและเอวา ครับคือคาอิน และอาเบล ครับเมื่อถึงเวลาพวกเขานำเครื่องบูชามาถวายพระเจ้า คาอินนำผลผลิตจากไร่นา ของตนมาถวายแต่อาเบลก็นำแกะหัวปีที่ดีที่สุด จากฝูงของตนพร้อมไขมันมาถวายนะครับ สิ่งที่น่าสังเกตคือ พระเจ้าทรงพอพระทัยในเครื่องบูชาของอาเบลแต่ไม่พอพระทัยในเครื่องบูชาของคาอิน ครับ พี่น้องครับ พี่น้องคิดว่าทำไมพระเจ้าไม่พอพระทัยเครื่องบูชาของคาอินครับ ทั้งๆที่เขาก็ นำสิ่งที่เขามีอยู่มาถวาย ผมก็มีคำถามอยู่ในใจเหมือนกันทั้งๆที่ เราเอาของที่เรามีมาถวายแต่พระเจ้าไม่พอพระทัย พี่น้องคิดว่าทำไมครับ ครับเหตุผลไม่ได้อยู่ที่ชนิดของเครื่องบูชานะครับแต่อาจอยู่ที่เจตนาทัศนคติของคาอินครับ อาเบลถวายสิ่งที่ดีที่สุดด้วยความเชื่อและความเคารพยำเกรงในขณะที่คาอิน อาจถวายเพียงตามหน้าที่หรือถวายด้วยไม่จริงใจนะครับ ในฮิบรูบทที่11ข้อ4บอกว่า เพราะว่าอาเบลมีความเชื่อจึงได้นำเครื่องบูชาอันประเสริฐกว่าของคาอินมาถวายแด่พระเจ้าซึ่งทำให้ท่านได้รับการรับรองว่าเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าก็ได้ทรงยืนยันโดยการทรงรับรอง รับของถวายของท่านแม้ว่าอาเบลตายไปแล้วก็จริงแต่เพราะท่านมีความเชื่อ ท่านจึงยังคงพูดอยู่นะครับ ในชีวิตของเรา การถวายแด่พระเจ้าไม่ได้จำกัดอยู่เพียงวัตถุสิ่งของ แต่รวมถึงเวลาทรัพย์สิน ความสามารถ และการรับใช้พระเจ้านะครับ สิ่งสำคัญคือเราถวายด้วยใจอย่างไรครับ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อ7บอกว่า ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจไม่ใช่ด้วย นึกเสียดายไม่ใช่ให้ด้วยความการฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดีนะครับ เราให้ด้วย ตามที่เราตั้งใจ เราต้องให้ด้วย ไม่ใช่ให้ด้วยความเสียใจนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ด้วยการถูกบังคับนะครับ หัวข้อที่2นะครับ ความโกรธและความริษยานำไปสู่บาปนะครับ ในข้อ6ถึงข้อ8นะครับ เมื่อคาอินเห็นว่าเครื่องบูชาของตนไม่เป็นที่พอพระใจพระเจ้า ครับพระเจ้าทรงเตือนคาอินด้วยความรัก ให้เขาระมัดระวังความโกรธและความริษยาที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจ พระองค์ตรัสว่าทำไมเจ้าจึงโกรธ และทำไมจึง น่าเศร้าหมองครับ เจ้าทำดี ถ้าเจ้าทำดีเจ้าจะไม่ได้รับการยกชูหรือแต่ถ้าเจ้าทำไม่ดีบาปก็หมอบอยู่ที่ประตู และมันปรารถนาที่จะครอบงำเจ้าแต่เจ้าจงเอาชนะมันเสีย แต่น่าเสียดายนะครับ ที่คาอินไม่ฟังคำเตือนนั้น เขาปล่อยให้ความโกรธความริษยามาครอบงำจิตใจและนำไปสู่การฆ่าน้องชายของตนนะครับ คำถามวันนี้คือ เรายังปล่อยให้ความโกรธความขัดแย้ง ความขัดเคืองใจเข้ามาบงการชีวิต ของเรา หรือจิตใจของเราอยู่ไหมครับ ไม่มีแล้วเนาะ ครับ อันตรายของความรู้สึกด้านลบที่ไม่ได้รับการจัดการนะครับ ความโกรธและความริษยาสามารถกัดกร่อนจิตใจและนำไปสู่การกระทำที่รุนแรงและทำบาปต่อพระเจ้าได้นะครับ ในสุภาษิต บทที่14ข้อ29ถึง30นะครับบอกว่าบุคคลที่โกรธช้าก็มีความเข้าใจมาก แต่บุคคลที่โมโหเร็วก็ยกย่องความโง่นะครับจิตใจที่สงบให้ชีวิตแก่เนื้อหนัง แต่กิเลสกระทำให้กระดูกผุนะครับ ใจที่สงบ เป็นชีวิตของร่างกายของเรานะครับแต่ความริษยาเป็นเหมือนมะเร็งที่กระดูกนะครับ ยากอบบทที่1ข้อ15บอกว่า ครั้นตัณหาเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตายนะครับ ยากอบเตือนเรานะครับ เมื่อเรามีตัณหา มันก็จะทำให้เราทำบาปนะครับ และเมื่อบาปโตเต็มที่ ก็จะนำเราไปสู่ความตายนะครับ ครับ ในชีวิตประจำวันเราอาจเผชิญกับความรู้สึกอิจฉาริษยา เมื่อเห็นผู้อื่น ได้รับสิ่งที่ดีกว่าหรือรู้สึกโกรธเคืองเมื่อไม่ได้รับการยอมรับนะครับ สิ่งสำคัญก็คือ เราต้องตระหนักถึงความรู้สึกเหล่านี้ และนำมาสู่การอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้า เพื่อที่เราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกเหล่านี้มาควบคุมเรา และนำเราไปสู่บาปนะครับ คำตรัสของพระเจ้าที่ว่าบาปกำลังซุ่มอยู่ที่ประตูและปรารถนาที่จะครอบงำเจ้า แต่เจ้าต้องเอาชนะมันให้ได้นะครับสะท้อนให้เห็นถึงธรรมชาติของบาปที่พร้อมจะเข้ามาควบคุม มนุษย์อยู่เสมอนะครับ ในโรมบทที่15โรมบทที่7นะครับข้อที่15ครับ18แล้วก็19นะครับบอกว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจการกระทำของข้าพเจ้าเองเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำแต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น ด้วยว่า ในตัวข้าพเจ้าคือในตัวของข้าพเจ้าไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีของข้าพเจ้าก็มีอยู่แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ ด้วยว่าการดีนั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำแต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาทำข้าพเจ้ายังกระทำอยู่ ครับ หัวข้อที่3คือ ผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัวของบาปนะครับคือ ทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอครับ ในข้อที่9ถึงข้อ16นะครับ หลังจากที่คาอินฆ่าอาเบลพระเจ้าทรงเข้ามาถามคาอินถึงอาเบล คาอินตอบด้วยท่าทีแข็งกระด้างและไม่สำนึกผิดนะครับ ข้าพเจ้าไม่ทราบ ข้าพเจ้าเป็นผู้ดูแลน้องชายหรือ ครับ พระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงและสาปแช่งคาอิน เขาต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนและหลบหนีจากแผ่นดิน แผ่นดินจะไม่ให้ผลผลิต แก่เขาอีกคาอินรู้สึกถึงความหนักหน่วงถึงการลงโทษนะครับ และร้องคร่ำครวญถึงความยากลำบากที่เขาต้องเผชิญ พระเจ้าทรงเมตตาประทานเครื่องหมายแก่คาอินเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือฆ่าเขานะครับ วันนี้ครับ เรายังคงซ่อนบาปไว้หรือมีใจแข็งกระด้างและยังไม่สำนึกผิดอยู่หรือเปล่าครับ ครับ เรามีท่าทีอย่างไรเมื่อถูกตักเตือน จากพระเจ้าหรือพี่น้องของเราครับ ผลที่ตามมาของบาป บาปไม่เพียงแต่ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะครับ แต่ยังทำลายความสัมพันธ์ระหว่าง มนุษย์กับพระเจ้าด้วยนะครับ การไม่สำนึกผิด และการปฏิเสธความรับผิดชอบ ยิ่งทำให้ผลบาปรุนแรงขึ้นนะครับ โรมบทที่6ข้อ1ถึง2และข้อ23บอกว่าถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะว่าอย่างไร เราควรเราจะอยู่ในบาปต่อไปเพื่อให้พระคุณมีมากยิ่งขึ้นหรือ อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย พวกเราที่ตายต่อบาปแล้วจะมีชีวิตในบาปต่อไปได้อย่างไร เพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราครับ ครับ ในสังคมของเรา เราเห็นผลกระทบของบาปในรูปแบบต่างๆนะครับ เช่น ความแตกแยกในครอบครัว อาชญากรรมความอยุติธรรม และความเสื่อมทรามทางศีลธรรม เรื่องราวของคาอินครับ เตือนเราว่าบาปมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอนะครับ การหันกลับจากบาปและการขอการอภัยจากพระเจ้า เป็นหนทางเดียวสู่การเยียวยาและการคืนดีนะครับ ครับยอห์นบทที่3ข้อ12ถึง15บอกว่า จงอย่าเป็นเหมือนคาอินที่มาจากมารและได้ฆ่าน้องของตน และเหตุใดเขาจึงฆ่าน้องก็เพราะการกระทำของเขาชั่วและการ กระทำของน้องนั้นชอบธรรม พี่น้องทั้งหลายเอ๋ยอย่าประหลาดใจที่โลกนี้เกลียดชังท่าน เราทั้งหลายรู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วก็เพราะเรารักพี่น้อง ผู้ใดที่ไม่รักผู้นั้นก็ยังคงอยู่ในความตาย ผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นผู้ฆ่าคน และท่านทั้งหลายก็รู้แล้วว่า ผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลยครับ การลงโทษของพระเจ้าที่มีต่อคาอินแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมของพระองค์นะครับ แม้พระองค์ทรงเมตตาประทานหมายสำคัญเพื่อปกป้องคาอินก็ตาม การที่คาอินต้องออกจากพระพักตร์พระเจ้า เป็นผลที่ตามมาจากการทำบาป และแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ขาดสะบั้นระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าครับเมื่อทำบาปครับ อิสยาห์บทที่59ข้อ1ถึงข้อ12ได้บอกว่าดูเถิดพระหัตถ์ของพระเจ้ามิได้สั้นลง ที่จะช่วยให้รอด ที่จะช่วยให้รอดไม่ได้ หรือพระกรรณตึงซึ่งจะไม่ทรงได้ยิน แต่ความบาปชั่วของเจ้าทั้งหลายได้กระทำให้เกิดการแยกระหว่าง เจ้ากับพระเจ้าของเจ้าและบาปของเจ้าทั้งหลายได้บังพระพักตร์ของพระองค์เสียจากเจ้าพระองค์จึงมิได้ยินครับ คาอินเป็นตัวแทนของความริษยาความโกรธและการไม่เชื่อฟัง ครับ แต่อาเบลเป็นตัวแทนของความเชื่อและการเชื่อฟัง เขาถวายเครื่องบูชาที่ดีที่สุดนะครับ ด้วยความเชื่อ ครับพระเจ้าไม่สนพระทัยเพียงแค่วัตถุที่เรานำมาถวายแต่ทรงสนพระทัยในเจตนาและท่าที ในใจของเรานะครับ การถวายด้วยความจริงใจและด้วยความเชื่อสำคัญยิ่งกว่า ของภายนอกนะครับ ครับความริษยาเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่สามารถลุกลามกลายเป็นความโกรธและการกระทำที่รุนแรงได้นะครับ เราต้องระมัดระวังและจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้ก่อนที่มันจะควบคุมเรานะครับ ครับ บาป ไม่เพียงแต่ทำร้ายผู้อื่นนะครับแต่ยังทำร้ายตัวเราเองด้วย การที่คาอินต้องกลายเป็นผู้เร่ร่อนและถูกสาป ครับ แสดงให้เห็น ว่า บาปนำมาซึ่งการความทุกข์นะครับ และการพลัดพรากจากพระเจ้านะครับ ครับ ในเช้านี้ขอให้เราเรียนรู้จากบทเรียนนี้ว่าการถวายแด่พระเจ้า การถวายแด่พระเจ้าด้วยใจที่แท้จริงและความเชื่อนะครับเราต้องถวาย ด้วย ความจริงใจและความเชื่อนะครับ ระมัดระวังและจัดการกับความรู้สึกด้านลบ ก่อนที่มันจะนำเราไปสู่บาปนะครับ ให้เราตระหนักถึงผลที่ตามมาของบาป และหันกลับมาหาพระเจ้าเพื่อรับการอภัยโทษและการเยียวยา ครับ ขอพระเจ้าทรงเมตตาและเสริมกำลัง ให้เราดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ และหลีกหนีจากสิ่งที่นำไปสู่ความบาปนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการแด่พระเจ้าบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับเรื่องราวของ อาเบลและคาอินพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ที่ เราจะมีใจที่ถ่อมลง ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่เราจะไม่มีใจแข็งกระด้าง เหมือนคาอิน พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำชีวิตของเรา ในทางของพระองค์เสมอที่เราจะยอมรับการตักเตือน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา นำเราในการถวายแด่พระองค์ที่เราจะถวายด้วยความจริงใจ ที่จะไม่เสียดายพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ด้วยในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา ควบคุมชีวิตจิตใจของเราที่เราจะไม่มีความโกรธเคืองไม่มีความริษยาในใจ พระเจ้าขอสรรเสริญและขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้านี้ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเตือนสติเรา ผ่านเรื่องราวปฐมกาลนี้ เราขอบคุณพระองค์ ขอทรงเมตตานำชีวิตของเรา ให้อยู่ในพระพักตร์ของพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เสมอ ขอบพระคุณพระองค์และสรรเสริญพระองค์ร่วมกันในเช้านี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน